بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับท่านพี่น้องครับ การที่เราได้เกิดมาเป็นมุสลิมเนี่ยนะ ท่านพี่น้องมีความรู้สึกอย่างไร บางท่านอาจจะบอกว่าฉันเป็นมุสลิม ผมเคยเจอพี่น้องมุสลิมเหมือนกัน แล้วก็เขาก็บอกเขาเป็นมุสลิม เวลาทานอาหารเขาก็เดินทานในบุฟเฟ่ที่แบบอะไรครับมีทุกอย่างแหละ ผมก็บอกแล้วทานได้ยังไง เราก็เลือกอันที่ไม่มีหมูเสียจาน <laughs> ก็บอกว่า คืออีหม่านคนเนี่ย มันฉีดให้ไม่ได้ แล้วก็ความรู้คนเนี่ย ก็ไปยัดเป็นก้อน ข้าวไม่ได้ แต่มันต้องเรียนแล้วมันก็ต้องศึกษา วันนี้สังคมบ้านเราเนี่ยท่านพี่น้องครับ เกิดมาเป็นมุสลิมบางคนยังเข้าใจเพียงแต่บอกว่าไม่กินหมู ผมกำลัง จะชวน ปฏิวัติ แล้วก็ต้องใช้คำว่ารณรงค์เนี่ยก็คือต่อต้านกันใหม่ว่ามุสลิมไม่ใช่คำว่าไม่กินหมู มุสลิมที่เป็นโทษที่หนักก็คือต้องบอกว่ามุสลิมไม่เสพสูบดูดสิ่งมึนเมา วันนี้เราต้องเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่บอกมีโดมที่ไหนมียาเสพติดที่นั่น คนรุ่นก่อนอาจจะปลูกฝังไว้ว่าเป็นมุสลิมไม่กินหมูโอเค จบไปรุ่นหนึ่ง แต่รุ่นเรารุ่นใหม่เนี่ยต้องบอกว่ามุสลิมต้องไม่เสพสิ่งมึนเมา วันนี้นี่คือสิ่งที่บอกว่าสังคมของเราเนี่ย มันจะเป็นสังคมที่คนที่อยู่ใกล้ชิดกับอะไรครับ มัสยิดอยู่ใกล้ชิดกับโรงเรียน เขาก็จะอยู่แบบหนึ่ง แต่สังคมที่อะไรครับอยู่ห่างไกลจากมัสยิด ท่านพี่น้องเวลาเราเกิดมาเป็นมุสลิมที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะ เราจะไม่รู้ความลำบากอะไร แต่เวลาเราได้ไปสัมผัสกับคนที่เขาอยู่ไกลๆเนี่ยท่านพี่น้องนะ จะไปเรียนกุรอานเนี่ยท่านพี่น้องต้องรอเสาร์อาทิตย์ จะไปละหมาดวันศุกร์ต้องนั่งรถเป็น 50-60 กิโล กว่าจะได้ละหมาดวันศุกร์ ละหมาด5เวลาก็ทำกันในบ้านมีห้องเล็กๆกับการที่จะรวมลูกหลานละหมาด เขาก็รณรงค์เขาก็เชิญชวนแล้วกับการที่จะอะไรครับ ละหมาด แต่วันนี้เราเนี่ยท่านพี่น้องครับประตูบ้านเนี่ยนะ เปิดประตูไปก็แทบจะเข้ามัสยิดเลย เสียงอาจารย์ท่านพี่น้องครับแทบจะต้องไปบอกที่มัสยิดว่าเบาหน่อย แต่เราไม่ปฏิบัติเราไม่เคร่งครัดเราเป็นคนที่หย่อนยาน แล้วท่านพี่น้องจะบอกได้ไงเราเป็นมุสลิม ที่ดี นี่คือสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรา วันนี้ผมถึงบอกว่า เราจะทำอะไรก็ตามนะท่านพี่น้องนะแม้กระทั่งวันในเรื่องของมัสยิดนะ บางคนอาจจะบอกว่า ฉันไม่ไปละหมาดมัสยิดหรอกถามทำไมไม่ไปล่ะ ไม่ชอบก็คนนั้นเลือกตั้งมันโกงอะไรสารพัดผมบอกว่า อีหม่านคุณช่างอ่อนแอจัง แต่ถ้าคุณมีอีหม่านที่เข้มแข็งท่านพี่น้องคุณจะเลือกตั้งแพ้คุณจะไม่ได้เป็นอะไรคุณจะไม่มีหน้าที่อะไร ได้ยินเสียงอาจารย์ท่านพี่น้องอัลลอฮ์กำลังให้คำสอนที่ซอฮาบะห์ทำมาจนกระทั่งมาถึงเราด้วยกับคำว่าอัลลอฮุอักบัรฮัยยะอัลัสศอลาห์มาสู่การละหมาดกัน มุอัซซินกำลังเรียกเราไปสู่การละหมาดเราไม่สนใจหน้าไหนหน้าอินหน้าพรหมอะไรทั้งสิ้นท่านพี่น้องครับ ฮัยยะอัลัสศอลาห์มัสยิดใช่ไหมมัสยิดคือบ้านของอัลลอฮ์ ไม่ต้องไปสนใจมัสยิดคือของคนคนนั้นของคนคนนามสกุลนั้นไม่ต้องไปแคร์สายตาว่าเอ๊ะเราไม่มีหน้าที่เราไม่มีตำแหน่งเราไม่ได้เป็นอะไรเราจะมาละหมาดทำไมย้ายมัสยิดดีกว่า ถ้าคิดแบบนั้นนะชีวิตน่าเศร้า ถ้าเขาติดประกาศสิท่านพี่น้อง หน้าประตูมัสยิดเลย ห้าม นายกบุตรนายขอเข้ามัสยิดนี้เหตุผล ไม่ชอบ อัลฮัมดุลิลละห์ คุณไปตอบกับอัลลอฮ์เองก็แล้วกันว่าคุณมีสิทธิ์อะไรที่สร้างมัสยิดแล้วจะห้ามคนเข้ามัสยิด วันนี้ต้องไปเชิญชวนและไปบอกกับคนที่อะไรครับ มีบทบาทในมัสยิดว่า คุณกำลังรับอามานะห์ที่ยิ่งใหญ่และคุณทำหน้าที่ที่เหมาะสมหรือยังเพราะอินนามายะมุรุมัสยิดัลลอฮ์มันอามานะบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร คนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์อีหม่านต่อวันสิ้นโลกคือคนที่จะเข้าไปดูแลไปทำนุบำรุงมัสยิด แต่วันนี้ถ้าคุณเข้าไปเพราะนามสกุลคุณเข้าไปเพราะญาติพี่น้องคุณเข้าไปเพราะอะไรครับบารมี คุณเข้าไปเพราะอำนาจแล้วคุณไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของการที่จะอิมาเราะห์มัสยิดนะท่านพี่น้องครับ อามานะนี่ยิ่งใหญ่คุณก็รอตอบกับอัลลอฮ์อย่างเดียวนะครับอันนี้คือเรื่องของอะไร ในสังคมที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ แต่สิ่งที่ผมต้องการจะเตือนตัวเองและบอกกับพี่น้องว่า คนเนี่ยท่านพี่น้องครับ เราต้องชุกรต่ออัลลอฮ์ เวลาเป็นคนจนเนี่ยท่านพี่น้อง เราจะเจอคนจนถามอยู่ตลอดว่าอาจารย์มีดุอาไหมดุอาต้นไหนแล้วขอให้รวย เราก็บอกอัลลอฮ์ถ้ามีเราก็คงจะขอเองไปตั้งนานแล้วแหละนะ เหมือนกับต่างศาสนิกเราไปขอผู้นำของเขา ขอให้รวยถ้ารวยก็คงขอกันไปเองซื้อกันไปเองหมดแล้วแหละ วันนี้มันเป็นเรื่องที่บอกว่าเราขอกันว่าเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรที่มีสุขภาพสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงดีกว่าไหม ถามว่าจะรวยไปทำอะไร บางคนบอกอ่อนหล่ออาจารย์ถ้ารวยไม่ต้องถามจะทำอะไรมันทำได้ทุกอย่างแหละรวยนะท่านพี่น้องครับ ตอนจนนะพูดได้ ผมมีคนรู้จักแล้วก็ผมก็เจอมาเยอะท่านพี่น้องครับคนที่ยังไม่เคยรวยแล้วเวลารวยนะ โอ้ถ้ารวยนะเดี๋ยวจะไปสู้ไปสร้างโรงเรียนอ๋อถ้ารวยเดี๋ยวจะไปปลูกปะเนาะ อ๋อเดี๋ยวถ้ารวยนะเดี๋ยวบริจาคอ๋อเดี๋ยวถ้ารวยเดี๋ยวจะให้คนนั้นไปนั่นไปนี่ท่านพี่น้องเยอะตอนพูดนะอ๋อถ้ารวยเดี๋ยวจะสร้างอาคารให้เลยหนึ่งหลัง เวลาอัลลอฮ์ให้ อัลลอฮ์ต้องการจะทดสอบคนพวกปากแบบนี้ เวลาอัลลอฮ์ให้ท่านพี่น้องครับ <laughs> เราก็บอกว่าเฮ้ยวันนั้นพูดไว้ไม่ใช่เหรอถ้ารวยแล้วก็อัลลอฮ์จะให้ทำนั่นจะทำนี่ให้กับอัลลอฮ์น่ะ เอาวันนั้นพูดยังไม่มีตังค์วันนี้มีตังค์แล้วคงไม่ใช่เราบอกไม่เป็นไร ก็ อัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์คืนได้ไม่ยากหรอก หรือบางคนบอกว่าอะไรครับถ้ารวยแล้วเดี๋ยวจะไปทำนั่นทำนี่เยอะท่านพี่น้องครับตอนยังไม่รวยพูดกันเยอะ แต่สุดท้ายเวลารวยแล้วเป็นไงซะกาตยังไม่ออกเลย ซอฮาบะห์นะท่านพี่น้องไปขอกับ รอซูลุลลอฮ์ขอให้ขอดุอานะท่านพี่น้องครับถามว่าซอฮาบะห์นะ ไปขอกับรอซูลุลลอฮ์รอซูลุลลอฮ์ยังไม่ขอดุอาให้เลยกับคำว่าร่ำรวย แล้วถามว่าเราจะต้องการอะไร วันนี้เวลา รอซูลุลลอฮ์ไม่ขอก็คือใครอ่ะซะละบะ แล้วเสร็จแล้วไปขอไปเซ้าซี้จนกระทั่งรอซูลุลลอฮ์ขอให้ท่านพี่น้องครับจากแพะที่มีอยู่ไม่กี่ตัว คลอดลูกมาเป็น2ตัว3ตัวมากขึ้นมากขึ้นท่านพี่น้องครับจากที่เคยละหมาดเห็นหน้ากันตลอด เริ่มจะไม่เห็นหน้าแล้วเพราะแพะภารกิจมันเยอะนี่ จากที่ว่าเขาลูกนี้หญ้าหมดมันต้องไปอีกลูกนึงมันต้องขยับไปท่านพี่น้องเหมือนเบดูอินน่ะขยับไปมันก็มามัสยิดไม่ทันแล้วดิ เวลามามัสยิดไม่ทันท่านพี่น้องท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ถามว่า ไปไหนล่ะ เขาก็บอกว่าไปเลี้ยงแพะกลับมาไม่ทัน เริ่มมาเป็นมัสบุกบ้าง เริ่มมาละหมาดไม่ทันบ้าง สุดท้ายเวลารู้ว่าแพะเยอะรอซูลุลลอฮ์ใช้ซอฮาบะห์ไปอะไรครับไปเก็บซะกาตแพะ คำตอบที่ได้จากคนที่เป็นคนจนคนจนเลยท่านพี่น้องครับแล้วก็บอกกับรอซูลุลลอฮ์ขอให้รวยเนี่ยบอกกับซอฮาบะห์กลับมาว่าอะไรรู้ไหม เลี้ยงมาแทบตายเนี่ยผมภาษาผมนะภาษาชาวบ้านแบบผมนะเลี้ยงมาแทบตายเนี่ยอยู่ๆจะมาเก็บซะกาตเหรอ เหนื่อยนะแล้วอยู่จะมาเก็บซะกาต ซอฮาบะห์ก็ไปทูลท่านรอซูลุลลอฮ์ไปบอกท่านรอซูลุลลอฮ์ รอซูลุลลอฮ์ก็ไม่ได้ว่าอะไรขอให้รวยได้มันก็ขอให้กลับมาเป็นคนจนแต่มันจะหนักกว่าเดิมไง ท่านพี่น้องสุดท้ายเป็นไง แพะตายวันตายคืนตายวันตายคืนซอฮาบะห์รู้แล้ว ว่านี่คือการลงโทษของอัลลอฮ์ ก็มาบอกกับท่านรอซูลุลลอฮ์ว่า ฉันจะออกซะกาตแล้วฉันจะเอาซะกาตมาให้แล้ว รอซูลุลลอฮ์บอกไม่เป็นไร เห็นไหมท่านพี่น้องครับ มันเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ในยุคของซอฮาบะห์ แล้ววันนี้เราจะขอดุอาให้รวยไปทำอะไร เราขอริสกีที่ฮาลาลขอให้มีบารอกัตกันดีกว่า ถ้าริสกีฮาลาลท่านพี่น้องอัลลอฮ์จะให้เมื่อไรอัลลอฮ์รู้ว่าเราเนี่ยได้บารอกัตได้ริสกีแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไร เราไม่ต้องไปวิ่งเต้นไม่ต้องไปดิ้นรนท่านพี่น้องครับแล้วเราก็จะรู้ว่าเราเนี่ยในความเป็นมุสลิมเนี่ย เราจะทำยังไง อายะห์กุรอานที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์เตาบะห์อายะห์ที่34ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัลลซีนะยักนิซูนัซซะฮะบะวัลฟิดดะฮ์วะลายุนฟิกูนะฮาฟีซะบีลิลลาห์ฟะบัชชิรฮุมบิอาซาบินอะลี อัลลอฮ์บอกคนที่มีทองมีเงินเนี่ยนะท่านพี่น้องครับแล้วก็ไม่จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์ก็คือไม่ออกซะกาตเนี่ยฟะบัชชิรฮุมบิอาซาบินอะลีมบอกไปเลยบอกพวกมันเลยแจ้งเลยว่าอะไรครับ อาซาบินอะลีมการทรมานที่เจ็บปวดการทรมานที่เจ็บแสบเนี่ยนะจะเป็นของพวกเขา วัลยาซุบิลละห์ วันนี้ท่านพี่น้องถามว่าท่านมีทองไหมมีเงินไหมมีธนบัตรไหมบางคนเล่นลิ้นอีกอ๋ออัลลอฮ์กับนบีใช้ให้ออกซะกาตทองกับซะกาตเงิน อัลลอฮ์ไม่ได้บอกออกซะกาตธนบัตร อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเลยเวลามันรวยแล้วท่านพี่น้องครับปัญญามันเกิดนะเกิดแบบศรีธนญชัยนะโกง เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ชีวิตของเราจากสภาพหนึ่งเปลี่ยนมาสู่ภาพหนึ่งอัลลอฮ์กำลังจะทดสอบคนมีตังค์นะท่านพี่น้องนะ เขาถึงบอกว่านักเลงนะท่านพี่น้องครับถ้าเป็นโจรเป็นนักเลงอ่ะ เขาไม่ปล้นบ้านคนที่มีบุญคุณ ถ้าเป็นโจรเป็นนักเลงเขาก็ไม่ปล้นบ้านคนที่เป็นครูบาอาจารย์ เขาจะปล้นบ้านคนที่มันโกง วันนี้เหมือนกันถ้าเราเป็นคนรวยท่านพี่น้องครับถ้าเราเป็นคนรวยเราต้องเล่นบทบาทคนรวยให้เป็นนักเลง ถามว่านักเลงยังไงถ้าเราเป็นคนรวยซะกาตมีออกให้มันครบ ออกแบบให้สง่างามเลยท่านพี่น้องไม่ต้องไปเรียกคนจนมาแล้วก็แบบอะไรนะอ้าว นี่ซะกาตท่านพี่น้องเดี๋ยวนี้มันตามกันแบบนี้นะวัลยาซุบิลลาห์เลยนะ ขออนุญาตอันนี้ไม่ใช่ซองอันนี้หนังสือ ซองเนี่ยคือซะกาตสมมติฉันมีเงิน100 ล้าน ล้านร้อยละ 2.5 ล้านหนึ่งก็ 2,000 เท่าไหร่ 25,000 100 ล้านก็เท่าไหร่ 2.5 ล้านมั้งเนี่ย 2.5 ล้านนะ 2.5 ล้านเนี่ยใส่ซองนี้ เงินใส่เลย 2.5 ล้านไปเบิกมาแล้ว แต่นี่เนี่ยมี10,000เสร็จแล้วสมมติเรียกผมไปนะคนรวยเขาเรียกผมไป เราก็ถามว่ามีหายัตอะไรแต่ส่วนมากคนจนเวลาไปเนี่ยไม่พูดหรอกคนรวยจะพูดก่อน เอาก็ที่เชิญมาวันนี้ก็มีหายัตนิดนึงมีธุระนิดนึงแล้วก็ถามมีหายัตอะไรมีธุระอะไร ก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าฉันก็พอมีซะกาตบ้างนะแต่ซะกาตที่วาญิบต้องออกนะมันคือซองนี้ คุณก็คือบุคคลที่อัลลอฮ์บอกว่ามีสิทธิ์รับซะกาตใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราจะออกซะกาตให้นะ คุณรับให้หน่อย แล้วเสร็จแล้วคุณคืนฉันนะ หรือคุณซอดาก็ดูมันพูดมันฉลาดนะ เดี๋ยวฉันให้ ซะกาตคุณรับเราพ้นบาปแล้วนะ คุณเคยทำบุญไหมไม่เคยงั้นเดี๋ยวคุณซอดาก็ให้ฉันนะ ก็จะได้บุญ แต่ไม่รู้ว่าในนี้มีตังค์เท่าไหร่ ถ้าให้ทำแบบนี้ตามที่ตกลง ซองเนี่ยมีอยู่10,000แต่ในเนี่ยมี2.5 ล้าน คุณก็จะได้10,000กลับไปในเนี่ยมีตังค์10,000คนไม่มีตังค์เวลาได้ยินหมื่นมันตาวาวเลยนะแต่ไม่รู้ว่าในเนี่ยมีเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็บอกเดี๋ยวฉันให้10,000คุณ ท่านพี่น้องถ้าท่านเป็นคนจนท่านจะรับไหม บางคนบอกอัลลอฮ์เดินมาจานเดินมาเฉยได้10,000ใครจะไม่รับ ท่านกำลังสมรู้ร่วมคิดกันโกงหลักการของอัลลอฮ์นะท่านพี่น้องนะ ไอ้แค่เดินไปบ้านคนรวยไปรับซะกาตก็เสียฟอร์มอยู่แล้ว มันต้องให้คนรวยน่ะเดินมาแล้วก็บอกว่า อ้าวอยู่บ้านไหมอยู่มีธุระอะไรเอาซะกาตมาให้ไม่รับ หายาก ถามทำไมไม่รับอ๋อฉันไม่ครูของผมที่มะดีนาสอนว่าไงรู้ไหมอย่าไปรับซะกาตคนรวยถามทำไมมันคือขี้ไข่ ซอดกอก็อย่าไปรับให้มันหาคนรับมั่งโอดบอกถ้ามัวเล่นตัวงั้นก็ไม่ต้องกินกันหรอกคนอื่นเอาไปหมดอาจารย์ไม่ถึงเราหรอก สุดท้ายคนจนคนนี้ท่านพี่น้องเรื่องนี้เกิดจริงนะไม่ใช่แต่งเรื่อง คนจนคนนี้บอกไงรู้ไหมครับ งั้นฉันไม่รับ ถ้าฉันรับซองนี้ฉันไม่ซอดกอฉันเอากลับบ้าน แต่ถ้าท่านบอกว่าให้ซองนี้ไล่ซอดกอคืนงั้นฉันไม่รับทั้งสองซองเลย คนจนคนนั้นหยิ่งในศักดิ์ศรีแล้วกลับบ้านแต่สุดท้ายตกงาน เห็นยัง สังคมมุสลิมเรากำลังเป็นแบบนี้ อันนี้เรื่องที่หนึ่งซะกาตวิธี จะใช้คำวิธีโกงซะกาตของอัลลอฮ์นะเขาทำกันแบบนี้นะ ถ้าท่านอาจจะบอกไม่โกงก็ตกลงกันแล้วนี่ไม่ได้ผิดอะไร เคยฟังโต๊ะครูสมัยก่อนก็ยกตัวอย่างให้ฟังไหม อัลลอฮ์นะจับเราใส่โอ่ง <laughs> แล้วเสร็จแล้วอัลลอฮ์ให้เอาฟืนมาเผา สุมเลยเผา เสร็จแล้วเราก็จะไปฟ้องโวยวายตะโกนว่าอย่าอัลลอฮ์เผาฉันทำไม อันนี้โต๊ะครูเขาอาจจะแต่งเรื่องให้มันสมดูแบบกับเหตุการณ์นะ อัลลอฮ์บอกฉันไม่ได้เผาเอง แต่ฉันเผาโอ่งมึงเสือกไปอยู่ในโอ่งทำไม ก็นี่ก็เหมือนกันแหละท่านกำลังมีเล่ห์เหลี่ยมกับอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ก็จะจับเราใส่โอ่งแล้วอัลลอฮ์บอกกูไม่ได้เผามึงกูเผาโอ่ง นี่ก็เหมือนกันอัลลอฮ์ให้ออกซะกาตนะยังจะไปเล่ห์เหลี่ยมอีกมีเงินตั้ง100 ล้านนะออกไป2.5 ล้านนะบอกโอ้โหคนจนไม่ได้ทำอะไร ได้ตั้ง2.5 ล้านก็มันเป็นสิทธิ์ของคนจนนะท่านพี่น้อง ท่านอยากได้เงิน100 ล้านมันเพิ่มเป็น200 ล้านไหมล่ะออกไปสิ2.5 ล้าน แต่ถ้าคิดแบบคนรวยเขางกนะขออภัยนะท่านพี่น้องไม่ได้ว่าไม่กระทบใครทั้งนั้นแหละ คนรวยเขาบอก100 ล้านออกไป2.5 ล้านมันจะรวยได้ยังไงหายไปตั้ง2.5 ล้าน เดี๋ยวมาดู อันนี้ตัวอย่างก่อนตัวอย่างที่สอง วันนี้คนรวย มีซะกาตทำไง มันส่งลูกไปเรียนหนังสือ ถามว่าส่งลูกไปเรียนหนังสือแล้วก็ยังไง เอาซะกาตที่มีอยู่นั่นแหละซื้อตั๋วเครื่องบินจ่ายค่าเทอมจ่ายเงินเดือนให้ลูกไปเรียนศาสนาก็แล้วกัน อัลลอฮ์เราก็เป็นนักเรียนศาสนานะ ถ้าไม่ได้ตั๋วกลับบ้านเราก็ไม่ได้กลับบ้านเพื่อนผมบางคนท่านพี่น้องตั้งแต่วันไป แล้วก็กลับอีกทีคือวันจบเลย แล้วก้มหน้าก้มตาเรียนเพื่ออะไรครับจะไม่ให้ตกเพื่อจะให้จบเร็วที่สุด ที่ประเทศอียิปต์ ไอ้คนรวยท่านพี่น้องครับย่อมันออกสกาดเอาลูกกลับบ้านมาลูก เอาสกาดมาซื้อตั๋วเครื่องบินให้ลูกมันกลับบ้านแล้วเวลาไปก็เอาสกาดเนี่ยนะครับให้ลูกมันซื้อตั๋วกลับไป เนี่ยคือ คนจนก็มองนั่งปากอ้าปากบอเลยท่านพี่น้องท่านกำลังเปลี่ยนแปลงบัญญัติของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกฟะบัชชิรฮุมบิอาซาบินอะลีมบอกมันไปเลยโทษ แล้วสุดท้ายเมื่อกี้ที่ผมค้างตรงที่บอกว่าไอ้2.5 ล้านท่านมองเหมือนหมดนะวันนี้เหลืออีกเท่าไหร่เมื่อกี้ออกไป2.5 ล้านก็เหลืออีก97 ล้านใช่ไหม97 ล้านถ้าท่านไม่ออกท่านพี่น้องท่านคิดว่ามันจะอยู่กับท่านเลยเงินน่ะ บาลาของอัลลอฮ์ท่านต้องนึกว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ให้มันจะหมดง่ายนิดเดียว ลองดูสิ ไม่เกิดอุบัติเหตุ ไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บ มันต้องเกิดอะไรสักอย่างจนกระทั่งตังในล้านหนึ่งหมด แล้วเวลาหมดแล้วปุ๊บเป็นไง ถ้ามันออกไป2.5 ล้าน97ก็ยังอยู่วันนี้ไอ้2.5 ล้านก็ไม่ออก97ก็หมดไปแล้วสุดท้ายท่านกลับมาเป็นคนที่หมด แล้วก็ท่านจะยกมือขอดุอากับอัลลอฮ์อย่างไร นี่คือบทลงโทษให้ท่านพึงสังวรและพึงสำนึกเลยว่าเงินมันมาจากอัลลอฮ์แล้วมันก็ต้องไปหาอัลลอฮ์วันนี้ถ้าอัลลอฮ์ให้เล่นบทบาทเป็นคนรวยเล่นให้สม คนจนมีแม่ม่ายมีเด็กยากไร้มีและให้เขาเหล่านั้นก่อนคนในบ้านเราท่านพี่น้องหนักสุดขออนุญาตนิดนึงนะครับว่าวันนี้บางคนเมียรวย สามีจน มันไม่ออกสกาดใครเลยมันบอกว่าออกคนที่ใกล้ชิดก่อนเพราะอัลลอฮ์บอกเอาสกาดภรรยานะให้สามีกิน อินนาลิลลาห์เลยท่านพี่น้องครับ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ทรงประทานความเข้าใจให้เกิดขึ้นกับพวกเรามากๆท่านพี่น้องขอให้ยะตีมทีวีเป็นสื่อกับการที่จะสร้างความเข้าใจเพื่อชีวิตของเราจะรอดปลอดภัยในดุนยาและอาคิเราะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين.